เคยสังเกตกันไหมคะว่าเวลาเรากลับถึงบ้านเนี่ย ถ้าที่บ้านเลี้ยงหมานะ โอ้โห การต้อนรับจะยิ่งใหญ่มาก
อ่าใช่เลยครับ วิ่งมาหาเลย
กระดิกหางแบบแทบจะหลุดออกมา ดีใจเหมือนเราเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเขาเลย
แต่ถ้าเป็นแมว
แต่ถ้าเป็นแมว <laughs> อย่างดีก็แค่เหลือบตามองพยักหน้ารู้เรื่องแล้วก็นอนต่อ บางทีเดินหนีด้วยซ้ำ
จริงครับ
คำถามที่น่าสนใจก็คือว่า แล้วทำไมสัตว์ที่ดูหยิ่งๆ ไม่ค่อยสนใจเราขนาดนี้ ถึงกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงคู่ใจในบ้านเราได้ล่ะคะ วันนี้เรามีชุดข้อมูลที่น่าสนใจมากค่ะ เป็นงานวิจัยหลายชิ้นเลย ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับแมว ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่ว่าตกลงแล้วใครเริ่มก่อนกันแน่
ครับ
เพื่อหาคำตอบของทฤษฎีที่บอกว่าเราไม่ได้เลือกแมว แต่แมวต่างหากที่เลือกเรา
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากที่มนุษย์อยากได้สัตว์เลี้ยงน่ารักละคักเลยนะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ จากข้อมูลที่เรามี เราต้องย้อนกลับไปไกลมากเลย ประมาณหมื่นถึงหมื่นสองพันปีก่อน
โอ้โห
ในดินแดนที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่าวงเดือนอันอุดมสมบูรณ์ หรือ Fertile Crescent ก็คือแถบตะวันออกกลางปัจจุบัน ช่วงเวลานั้นคือจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ คือเรากำลังเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการล่าสัตว์เอ่อเก็บของป่ามาเป็นการเป็นเกษตรกร
ตั้งรกรากเป็นหลักเป็นแหล่ง
ใช่ครับ ตั้งถิ่นฐาน
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงสู่เกษตรกรรมนี้เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ พอเราเริ่มปลูกข้าวสาลีข้าวบาเล่ได้ เราก็ต้องมีที่เก็บ
ถูกต้องครับ
เราก็เลยสร้างยุ้งฉางขึ้นมา เพื่อเก็บธัญพืชไว้กินทั้งปี ฟังดูเป็นแผนที่ดีนะคะ แต่เหมือนว่าการทำแบบนั้นมันสร้างปัญหาใหญ่ขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ
ใช่ครับ ปัญหาที่ว่านั่นก็คือ หนู
หนู โอ้โห นึกภาพออกเลยค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ มนุษย์ได้สร้างสิ่งที่เหมือนกับสวรรค์บนดินสำหรับหนูเลย
บุฟเฟ่
ใช่ครับ ยุ้งฉางที่เต็มไปด้วยเมล็ดพืช เข้าถึงง่าย ไม่มีผู้ล่า มันคือบุฟเฟ่ต์ชั้นเลิศที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
ผลก็คือกองทัพหนูจำนวนมหาศาลก็แห่กันมาบุกยุ้งฉางเลย ไม่ใช่แค่ขโมยกินเสบียงนะครับ
อ่า
มันมีอะไรมากกว่านั้น ที่เลวร้ายกว่านั้นคือ พวกมันเป็นพาหะนำโรคระบาดร้ายแรงมาสู่มนุษย์ด้วย คนยุคนั้นนี่ปวดหัวมาก ไม่รู้จะรับมือยังไงดี
โอเค เท่ากับว่ามนุษย์สร้างปัญหาขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว แล้วทางแก้ปัญหามันมาจากไหนคะ เราออกไปตามหาสัตว์มาช่วยกำจัดหนูหรือเปล่า
นี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดของเรื่องนี้ครับ เราไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าว
ทางแก้ปัญหามันเดินเข้ามาหาเราเองอย่างเงียบๆเลย บนอุ้งเท้าทั้งสี่
หรือว่า
และมันก็คือบรรพบุรุษของแมวบ้านเราทุกวันนี้ที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Felis silvestris lybica หรือแมวป่าแอฟริกันครับ
แมวป่าแอฟริกัน
ครับ ต้องจินตนาการก่อนว่านี่ไม่ใช่แมวเหมียวที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
ลักษณะภายนอกจะคล้ายๆ แมวลายสลิด แต่ตัวจะใหญ่กว่าเล็กน้อย ขายาวกว่า และที่สำคัญคือมันเป็นสัตว์ป่าที่ดุร้าย
ดุร้ายด้วย
ใช่ครับ รักสันโดษ และจะหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้มนุษย์อย่างเด็ดขาดเลย
เดี๋ยวสิคะ ตรงนี้มันดูขัดแย้งกันอยู่นะ สัตว์ที่กลัวแล้วก็หลีกเลี่ยงมนุษย์เป็นทุนเดิม อยู่ดีๆ จะเปลี่ยนใจเดินเข้ามาในหมู่บ้านมนุษย์เนี่ยนะ อะไรเป็นตัวเปลี่ยนเกมคะ
คำตอบก็คือ แรงจูงใจที่ทรงพลังที่สุดในธรรมชาตินั่นแหละครับ
อาหาร
อาหารที่ได้มาง่ายๆแบบสุดๆ สำหรับแมวป่าแอฟริกาแล้ว ยุ้งฉางของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยหนู ก็ไม่ต่างอะไรกับการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ
พวกมันพบว่าการเข้ามาหากินใกล้ๆที่อยู่ของมนุษย์เนี่ย มันง่ายกว่าการไปไล่จับเหยื่อในป่าที่ต้องออกแรงเยอะกว่า แล้วก็เสี่ยงอันตรายกว่ามาก
อ๋อ เข้าใจแล้ว มันคือข้อตกลงทางธุรกิจที่ไม่ได้มีการพูดคุยกันอย่างเป็นทางการนี่เอง
ถูกต้องเลยครับ ความสัมพันธ์ในตอนแรกนี้ นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าภาวะอิงอาศัย หรือ commensalism
อืม
ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ หรือที่เราเรียกกันว่า win-win
ค่ะ
แมวได้แหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์และปลอดภัย ส่วนมนุษย์ก็ได้ผู้ช่วยกำจัดหนูชั้นยอดมาปกป้องเสบียงโดยไม่ต้องร้องขอเลยด้วยซ้ำ ซึ่งจุดนี้แหละครับที่สำคัญมาก มันต่างจากสัตว์เลี้ยงอื่นอย่างหมาโดยสิ้นเชิงเลยนะ
ต่างกันยังไงคะ
คือเราไม่ได้ไปจับแมวป่ามาเลี้ยงนะครับ แต่แมวแมวเป็นฝ่ายเลือกที่จะเข้ามาอาศัยอยู่ใกล้ๆเราเอง
เลือกที่จะเข้ามาอยู่ใกล้ๆเราเอง
ใช่ครับ เพื่อผลประโยชน์ของตัวมันเองล้วน
โห ฟังดูเป็นแมวจริง ๆ เลยนะคะ <laughs> จากความสัมพันธ์เชิงธุรกิจที่เริ่มต้นจากการเป็นพนักงานกำจัดหนู แลกกับอาหารฟรี เวลาผ่านไปหลายพันปีสถานะของแมวก็ได้รับการอัปเกรดแบบก้าวกระโดดค่ะ
ๆ ครับ
โดยเฉพาะในอารยธรรมอียิปต์โบราณ ข้อมูลที่เรามีเกี่ยวกับช่วงเวลานี้มันน่าทึ่งมากค่ะ จากสัตว์ที่มีประโยชน์กลายเป็นเทพเจ้าไปเลย
ใช่ครับ ในอียิปต์โบราณเนี่ยธัญพืชคือหัวใจของอารยธรรมเลย และแมวในฐานะผู้พิทักษ์ยุ้งฉาง ก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ไปโดยปริยาย
อืม
จนได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้า ชาวอียิปต์บูชาเทพีบาสเตตซึ่งมีศีรษะเป็นแมว
เทพีบาสเตต
ครับ เป็นเทพีแห่งความรัก การปกป้องคุ้มครอง แล้วก็ความสุขในบ้าน
แล้วความคลั่งไคล้ที่ว่านี่มันขนาดไหนคะ มีบันทึกของเฮโรโดตุสนักประวัติศาสตร์ชาวกรีก เล่าไว้แบบเห็นภาพเลยว่า เมื่อแมวในบ้านตาย
ครับ
สมาชิกในครอบครัวจะต้องโกนคิ้วของตัวเองเพื่อเป็นการไว้ทุกข์ เหมือนเป็นธรรมเนียมที่ต้องทำกันทั้งสังคมเลย
ไม่ใช่แค่นั้นครับ มีการค้นพบสุสานแมวขนาดมหึมาในอียิปต์ที่ภายในมีมัมมี่แมวนับล้านตัว
เป็นล้านเลยเหรอคะ
ครับ ล้านตัวถูกฝังอย่างสมเกียรติ พร้อมกับอาหารของเล่น หรือแม้กระทั่งมัมมี่หนู
ให้ไปกินต่อในโลกหน้า
ใช่ครับ ให้แมวได้มีของกินของเล่นในโลกหน้าด้วย แสดงให้เห็นถึงความเชื่อและความผูกพันที่ลึกซึ้งมาก และที่สำคัญที่สุดคือกฎหมายในยุคนั้น
ค่ะ
ที่ระบุไว้ชัดเจนว่า การฆ่าแมวมีโทษถึงประหารชีวิต
โห มีเกร็ดประวัติศาสตร์เรื่องหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความทาสแมวของชาวอียิปต์ได้ดีที่สุดเลย ตอนที่จักรวรรดิเปอร์เซียทำสงครามกับอียิปต์
อ่า เรื่องนี้สนุกมากครับ
กษัตริย์แคมไบซิสที่สองของเปอร์เซีย รู้จุดอ่อนนี้ดี เลยสั่งให้ทหารของตัวเอง วาดรูปเทพีบาสเตตลงบนโล่
ครับ
แล้วก็อุ้มแมวจริง ๆ เดินนำทัพเข้ามาในสนามรบ
โอ้โห
ผลก็คือทหารอียิปต์ไม่กล้าสู้เลยค่ะ ไม่กล้ายิงธนู ไม่กล้าใช้หอก เพราะกลัวจะไปทำร้ายแมว
กลัวบาป
ใช่ สุดท้ายอียิปต์ก็เลยพ่ายแพ้สงครามไป เรียกได้ว่าแพ้เพราะรักแมวโดยแท้
เส้นทางของแมวดูเหมือนจะรุ่งโรจน์สุดๆเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกสถานะของมันขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมของมนุษย์โดยสิ้นเชิง
อืม
พอศูนย์กลางอำนาจย้ายมาอยู่ที่ยุโรปในยุคกลาง และมีอุดมการณ์ทางศาสนาแบบใหม่เข้ามาแทนที่ สถานะความเป็นเทพของแมวไม่เพียงแค่หายไปนะ
แต่กลับ
แต่กลับพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
โอเค จากการเป็นเทพเจ้ามันเป็นไปได้ยังไงที่สถานะจะตกต่ำลงได้ขนาดนั้นคะ
ในเอกสารต่างๆที่เราดูมาช่วงยุคกลางนี่เหมือนเป็นฝันร้ายของแมวเลย
ในยุคนั้น ศาสนจักรมีอิทธิพลสูงมากครับ และในช่วงสมัยของสมเด็จพระสันตะปาปาเกรกอรีที่ เก้า ได้มีการออกสารกราบพระสันตะปาปาที่ชื่อว่า Vox in Rama
Vox in Rama
ครับ ซึ่งประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่า แมวโดยเฉพาะแมวดำเป็นสมุนของซาตาน
โอ้
และมีความเกี่ยวข้องกับพวกแม่มดและมนต์ดำไสยศาสตร์ต่างๆ เพราะพฤติกรรมของแมวที่ชอบออกหากินตอนกลางคืน แล้วก็ดวงตาที่วาววับในความมืด มันถูกตีความว่าเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้าย
ผลที่ตามมาคือโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เลยสินะคะ เกิดการล่าสังหารแมวทั่วยุโรป แมวจำนวนมหาศาลถูกจับไปทรมานแล้วก็ฆ่าด้วยวิธีที่โหดร้าย
ใช่ครับ
ทั้งเผาทั้งเป็น หรือโยนลงมาจากหอคอยสูงในเทศกาลทางศาสนา ถือเป็นยุคมืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมวเลย
และนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการที่มนุษย์เข้าไปแทรกแซงระบบนิเวศโดยไม่เข้าใจ แล้วธรรมชาติก็เอาคืนอย่างสาสม
เอาคืนยังไงคะ เมื่อประชากรแมวซึ่งเป็นผู้ควบคุมประชากรหนูตามธรรมชาติ ถูกกำจัดจนเกือบหมดสิ้น
อ๋อ
ผลที่ตามมาก็คือจำนวนหนูเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแบบควบคุมไม่ได้เลย
แล้วสิ่งที่มากับกองทัพหนูก็คือ
หายนะครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษยชาติครับ
ใช่ค่ะ หมัดที่เป็นพาหะของเชื้อกาฬโรคหรือ Black Death
กาฬโรค
ซึ่งระบาดไปทั่วยุโรปและฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า หนึ่งใน สาม ของทวีป
หนึ่งในสาม
หรือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านคน นักประวัติศาสตร์หลายคนตั้งข้อสันนิษฐานที่หนักแน่นเลยว่า หากไม่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แมวในครั้งนั้น การระบาดของกาฬโรคอาจจะไม่รุนแรงและสร้างความสูญเสียมากเท่าที่มันเป็น
เป็นบทเรียนราคาแพงจริง ๆ ค่ะ ที่แสดงให้เห็นว่าการทำลายห่วงโซ่อาหารเพียงข้อต่อเดียว สามารถนำไปสู่หายนะที่คาดไม่ถึงได้เลย
แล้วแมวกลับมาผงาดอีกครั้งได้ยังไงคะ จากการเป็นศัตรูของสังคมขนาดนั้น
ต้องยกความดีความชอบให้กับกลุ่มคนที่มองแมวในเชิงประโยชน์ใช้สอยมากกว่าเรื่องไสยศาสตร์
ใครคะ
นั่นก็คือกะลาสีเรือครับ
อ๋อกะลาสี
ในยุคแห่งการสำรวจทางทะเลช่วงศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นักเดินเรือรู้ดีว่า หนูบนเรือเป็นปัญหาใหญ่หลวง มันทั้งขโมยกินเสบียงทั้งกัดแทะเชือกเรือ
ค่ะ
พวกเขาจึงนำแมวขึ้นเรือไปด้วยเพื่อช่วยควบคุมประชากรหนู แมวกลายเป็นสมาชิกลูกเรือที่ขาดไม่ได้เลย
แปลว่าเรือที่ออกสำรวจโลกก็กลายเป็นยานพาหนะให้แมวได้ยึดครองโลกไปโดยปริยายสินะคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้แมวได้เดินทางไปทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นทวีปอเมริกา เอเชีย หรือออสเตรเลีย และเมื่อผู้คนได้เห็นถึงประโยชน์ของมันอีกครั้ง สถานะของแมวก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
จนกระทั่งในยุควิกตอเรียของอังกฤษ ที่เริ่มมีการจัดประกวดแมวสวยงามทำให้ภาพลักษณ์ของแมวเปลี่ยนไปเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักน่าเอ็นดู เป็นเพื่อนคู่ใจมากกว่าจะเป็นแค่สัตว์กำจัดหนู
แต่ถึงอย่างนั้นจากข้อมูลที่เรามี แมวส่วนใหญ่ก็ยังเป็นสัตว์เลี้ยงนอกบ้านอยู่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้แมวสามารถย้ายจากโรงนาหรือชานบ้าน เข้ามานอนบนโซฟาในห้องแอร์ของเราได้จริง ๆ ในบรรดาข้อมูลทั้งหมด มีจุดหนึ่งที่ชี้ไปที่สิ่งประดิษฐ์เล็ก ๆ ชิ้นหนึ่งที่น่าประหลาดใจมาก
สิ่งนั้นคือทรายแมวครับ Kitty Litter
ทรายแมว
ครับ อาจจะฟังดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่นี่คือการปฏิวัติวงการทาสแมวอย่างแท้จริง มันเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
โดยเอ็ดเวิร์ดโลที่บังเอิญค้นพบว่า ดินเหนียวชนิดหนึ่งสามารถดูดซับของเสียและควบคุมกลิ่นได้ดีเยี่ยม
ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
เพราะก่อนที่จะมีทรายแมว การเลี้ยงแมวไว้ในบ้านแบบปิดตลอดเวลา เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคนส่วนใหญ่
อ๋อ
เพราะปัญหาเรื่องกลิ่นจากการขับถ่ายที่รุนแรง แต่พอมีทรายแมว มันได้แก้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดไปจนหมดสิ้น
จริงด้วย
มันเปิดประตูให้แมวสามารถเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้านร่วมกับมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และสะอาดถูกสุขอนามัย นี่คือกุญแจดอกสำคัญที่เปลี่ยนสถานะของแมวจากสัตว์เลี้ยงนอกบ้าน ให้กลายเป็นเจ้านายในบ้านอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้เลย
มันคือสิ่งประดิษฐ์ที่ปรับปรุงบ้านของมนุษย์ให้เหมาะกับแมวอย่างแท้จริงเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ
ประวัติศาสตร์ทั้งหมดนี่ชี้ไปในทางเดียวกันเลยนะคะว่า แมวดูเหมือนจะดำเนินชีวิตตามเงื่อนไขของตัวเองมาตลอด แล้วในเชิงวิทยาศาสตร์ล่ะคะ มีข้อมูลในระดับ ดี เอ็น เอ ที่สนับสนุนทฤษฎีนี้ไหม
มีครับ และมันน่าทึ่งมาก มีการศึกษาจีโนมเปรียบเทียบระหว่างแมวบ้านกับบรรพบุรุษแมวป่าแอฟริกัน
ค่ะ
และก็พบเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก นั่นคือ ดี เอ็น เอ ของทั้งสอง แทบไม่มีความแตกต่างกันเลย
แทบไม่ต่างกันเลยเหรอคะ
ครับ ยีนที่เปลี่ยนแปลงไปมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับลักษณะภายนอก เช่น สีขนหรือลาย แต่ยีนที่ควบคุมสัญชาตญาณพื้นฐานยังคงเหมือนเดิมเกือบทั้งหมด
แล้วถ้าเทียบกับหมาล่ะคะ มันต่างกันมากไหม เพราะหมาดูเหมือนจะยอมปรับตัวเข้ากับเราแบบเต็มใจสุดๆเลย
ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยครับ ในกรณีของสุนัข ยีนของพวกมันมีการเปลี่ยนแปลงไปจากหมาป่าอย่างมหาศาลในช่วงเวลาหลายหมื่นปีที่ผ่านมา
อืม
เพื่อปรับตัวให้เข้ากับมนุษย์ เช่น ยีนที่ช่วยให้ย่อยแป้งในอาหารของมนุษย์ได้ดีขึ้น หรือยีนที่สำคัญมากซึ่งเกี่ยวข้องกับการเข้าสังคม การอ่านสีหน้า และการเข้าใจคำสั่งของมนุษย์
แต่แมว
แต่สำหรับแมว ยีนที่เกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณนักล่า เช่น การได้ยินเสียงความถี่สูงของเหยื่อ หรือการมองเห็นในที่มืด ยังคงอยู่เกือบครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลย
โห นี่มันน่าทึ่งมากเลยนะ แปลว่าโดยพื้นฐานแล้ว เรากำลังอยู่กับสัตว์ป่าในร่างแมวบ้าน
ด้วยเหตุนี้นักวิทยาศาสตร์จึงนิยามสถานะของแมวว่าเป็นสัตว์กึ่งสัตว์เลี้ยงหรือ semi domesticated ครับ
กึ่งสัตว์เลี้ยง
ซึ่งหมายความว่า แม้รูปลักษณ์ภายนอกมันอาจจะดูน่ารักน่ากอด ยอมให้เราอุ้ม ยอมมาคลอเคลีย แต่ในใจลึกๆแล้ว สัญชาตญาณดิบของนักล่ายังคงตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
ซอฟต์แวร์ข้างในยังเป็นของแมวป่าแอฟริกันแทบจะเหมือนเดิมเลยครับ
นี่เองสินะ ที่เป็นคำอธิบายพฤติกรรมแปลก ๆ ที่เราเห็นกัน เวลาที่มันชอบวิ่งพล่านตอนตีสามหรืออยู่ดีๆ ก็ไล่ตะปบเท้าเราใต้ผ้าห่ม
ใช่เลยครับ
หรือชอบปีนขึ้นไปอยู่บนที่สูง ๆ เพื่อคอยสอดส่อง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะมันอยากจะกวนประสาทเรา
ไม่ใช่เลย
แต่เพราะในหัวของมันสัญชาตญาณนักล่ามันกำลังทำงานอยู่ มันยังคงคิดว่าตัวเองเป็นเสือตัวเล็กๆ ที่แค่บังเอิญมาอาศัยอยู่กับเราชั่วคราว เพื่อแลกกับอาหารและที่นอนอุ่นๆ เท่านั้นเอง
ถูกต้องครับ
สรุปแล้วจากการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดที่เรามีในวันนี้ เส้นทางของแมวตลอด หมื่น ปีที่ผ่านมานี่มันน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ
ครับ
จากแมวป่าผู้ล่าหนูในยุ้งฉาง กลายมาเป็นเทพเจ้าที่ผู้คนกราบไหว้ ตกต่ำลงไปเป็นสมุนของปีศาจและกลับมาพังงาดอีกครั้งในฐานะกะลาสีเรือ จนสุดท้ายกลายมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในโลกออนไลน์ที่มียอดวิวเป็นพันล้าน
ครับผม
ไม่เคยเปลี่ยนตัวเองเพื่อมนุษย์เลยแม้แต่น้อย แต่เป็นมนุษย์เราต่างหากที่คอยปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต สังคม และแม้กระทั่งบ้านของเราเอง เพื่อรองรับให้พวกมันเข้ามาอยู่ด้วย
ซึ่งประเด็นเรื่องกึ่งสัตว์เลี้ยงที่เราคุยกันไปก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
ในเมื่อแมวที่กำลังนอนขบอยู่บนตักของเราตอนนี้ ยังคงมีสัญชาตญาณของนักล่าจากป่าแอฟริกาอยู่เต็มเปี่ยม แล้วเส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่างความเป็นสัตว์ป่า กับความเป็นสัตว์เลี้ยงมันอยู่ตรงไหนกันแน่
อืม
และท้ายที่สุดแล้ว เราเป็นเจ้าของพวกมันจริง ๆ หรือเราเป็นเพียงเพื่อนร่วมบ้านผู้มีนิ้วโป้งที่สามารถเปิดกระป๋องอาหารให้พวกมันได้ และตกลงที่จะอำนวยความสะดวกให้กันและกัน ภายใต้ข้อตกลงระยะยาวที่พวกมันอาจจะเป็นคนกำหนดขึ้นมาเองทั้งหมดกันแน่ครับ